จำได้ป่ะเฟรมเขียวเป็นไง
อืม
จำได้ป่ะสี่สี่แยกมีนบุรี
ไปมาแล้ว ไปมาแล้ว
สี่แยกมีน
ใช่ แล้วแม่ง
เรียบร้อย
แม่งเสือกไม่ชนกันอะไรชน
คลิปนี้สนับสนุนโดยแว็กแว็กผลิตภัณฑ์เคลือบเงาอเนกประสงค์กลิ่นช็อกโกแลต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 อ้าวสวัสดีครับวันนี้พบกับเฮียตี๋จัดให้นะฮะและอยู่กับคณะที่โด่งดังที่สุดตอนนี้นะในประเทศไทยสุดแล้ววงนี้ชื่อวง
คำกระมอย
ไม่ใช่ลำแขก
อ๋อลำแขกเหรอ
ลำแขก
ลำแขกลำแขกครับลำแขก
นะ ที่มาของวงลำแขกเนี่ยมันมาจากเพลงนี้ฮะ
ลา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 
ฟัง ไป
คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มี แต่มีคะ แต่ฮีหมอยนะคะ คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มี แต่มีคะ แต่ฮีนะคะ
ออกออกมา
คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ
ก้มหน้าก้มหน้า
คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ
ออกมา
มีงานให้ทำไหมคะ
ออก
ปริญญาไม่มี แต่มีคะ
อย่าหลบกล้องหลบกล้อง
แต่ฮี คะ
โอ้โห
คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ
โอ้โห
มีงานให้ทำไหมคะ
ทุกคนนี่ให้ความร่วมมืออย่างดี
ปริญญาไม่มี แต่มีนะคะ แต่ฮี
โอ้โห พอ
โอ้โห
แม่เพลงอะไร
เพลง เพลงเพลงเอ้าอย่างนี้
เพลงอะไร
ไม่อืม เขาเรียกเพลงที่โด่งดังที่สุดตอนนี้ในโซเชียล
นะ ตอนนี้อ่ะ
แต่ตอนนี้เลยตอนนี้นี่ติดยอดวิวนี่เกือบสิบล้านวิวนะ
ฟังไปได้
คืน คืนเดียวเนี่ย
นะ
คืนเดียวนี่วันนั้นนี่ฟังไปปุ๊บ ติดหรือเปล่า
มีโอ้ มีแต่มอ นะ
<laughs> ครับผม
อ้าววันนี้
อ่ะ
นะเล่นสนุกกับหอมปากหอมคอ
ครับผม
นะเรามารีวิวรถเข้าใหม่กันดีกว่าหนึ่งสองสามสี่คัน
เชิญเชิญด้านหลังเชิญหลังเชิญเชิญเชิญทีมงานแดนเซอร์เชิญ
นะ ก็ ขอบคุณนะขอบคุณทีมงานทุกคนครับขอบคุณครับ
ครับผม
Z เก้าร้อย เอ บี เอส ปีสองพัน สองพันสิบ
เท่าไหร่คุณนนท์ สักครู่
Z เก้าร้อย เอ บี เอส ปีสองพันสิบ
สิบ
เจ็ด
ใช่ไหม
ปีสิบเจ็ด นะปีสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปีสองพัน
สองพันสิบเจ็ด
สิบเจ็ด และ โอ้โหไอ้นี่แม่งตัวแข่งเว้ย
อืมตัวแข่งตัวแข่ง
อันนี้มันตัวแข่งเลย
ใช่
ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ Double R
ได้
ตัวแข่งเลยปีอะไร
ครับผม สองพันสิบแปด
เฮ้ย ปีสิบแปดด้วย นะ เฮ้ยไล่ที่คันแรกก่อนดีกว่าวะ
ครับผม
คันนี้มันมีดีอะไร
โอ้โห
เขาว่าตัวแข่ง
ครับ
แล้วราคาเปิดตัวเนี่ยสองแสนกว่านะ
ใช่
ราคาเปิดตัวนี้สองแสนกว่านะ โอ้หน้าจอแบบ มันมีแบบโอ้เป็นวัดรอบแบบไอ้นี่เลยดีกว่า ไอ้พวกตัวแข่งเลยนะ
ครับ
แล้วปั๊มบนเป็นแบมโบ้ด้วย
แบมโบ้แล้วปั๊มบนแบมโบ้แล้ว
เฮ้ย มันก็เท่ากับมีของเนี่ย
มีของเฮียคันนี้
นะโอ้ท่อด้วยท่อคาโปวิกด้วย
อาคาปลายยาว
แล้วทรงมัน
ทรง racing แล้วอ่ะทรง racing เลย
ทรงแม่ง แม่งร่วมร่วมร่วมสมัยมาก เฮ้ย
อ่ะ เป็นไง โอ้โห
อ้าว
ออกนุ่มๆ
กูว่านะ กูว่านะแดกไอ้ แซด เอ็กซ์ สองห้าศูนย์อะ
อ่า
แซด เอ็กซ์ สองห้าศูนย์ วันนั้นลูกค้าไปส่งลูกค้าเว้ย ส่งลูกค้าผู้หญิงขับ
ครับ
ออกตัวเลยเฮ้
เออเออ้
เฮ แม่งไปอย่างเงี้ยเฮ้ไอ้สัตว์คนมองทั้งถนนเลย
<laughs> เสียงมันก็
วิ่งวิ่งไม่ผ่านร้านขายทองเลยเสียงแม่งไปแล้วโอ้โห
<laughs> เฮ้ยแต่แต่แอบแอบแรงนะวันนั้นที่ผมไปขี่อยู่อะ
เหรอ
สิบหกเลยนะ
เฮ้ย
สิบหกเลยนะ
ดูตัวนี้ดีกว่า
อืม
เฮ้ย แรงด้วยเด็ตัวเนี้ย
อ่ะ
เมื่อวานหายาใช่ไหมว่าเป็นตัวแข่งแล้วนะ
ครับ เป็นไงโอ้โห นี่ออกนิ่งๆเลยเนี่ย นี่ออกนิ่งเลยเนี่ย ออกตัวนี้นิ่งๆเลย
เป็นไง ฮะ มีโหมดสามโหมด
มีสามโหมดด้วย
แล้วเมื่อกี้เราออกโหมดสปอร์ตเป็นไง
อืม อืม
ไอ้เหี้ย นินจาสามร้อยนี่นินจาสามร้อยสี่ร้อยนี่ ไม่ได้กินเขาเลยนะ
เขา
จริงๆรถโคตรแรงอ่ะ
ใช่เขาออกตรงเพราะว่าช่วงล่างของ Honda แม่งดีด้วย
เวลา
เรื่องเรื่องช่วงล่าง Honda แม่งดี
อันนี้โอ้โหระบบการสะเทือนหน้าเป็น upside down ของโชว่าแล้ว
ครับ
นะ คือมันออกแบบมาเพื่อให้เป็นรถแข่ง
อืมเป็นทรงสนามเรซซิ่งเลย
เพื่อให้เป็นรถแข่งแล้วก็ ดูเขาเรียกว่าแรมองแรมแอร์ด้านหลังเนี่ย
ครับ
ออกแบบตามสูตรหลักสากลของแอโรไดนามิกเลย
อ่ะดูช่วง
นะ มันรู้เลยว่าลม
ช่วงหน้า
ลมเข้านี้
เฟรมปุ๊บ
ออกตรงนี้
ครับ
ปุ๊บย้อนเข้าไปนี่วับ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ปุ๊บแม่งรีดโอ้โหรีดลมเข้าไปอีก
ออก
แรงเข้าไปอีก โอ้โหสภาพแบบนี้เพิ่งเคยขับครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าชอบเลยนะ
อืมคือมันขับขี่ง่ายด้วย Honda
และที่สำคัญราคาถูกด้วย
อ๋อถูกด้วย
คันนี้เราก็เลยเปิดราคาอยู่ที่
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นโอ้โห นะได้จับตัวสองห้าศูนย์ตัว
ยังถูก
sport racing จ๋าเลย
ครับ
นะอ่ะคันต่อมา ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบเจ็ด สีดำ fairing ด้านข้างนี่ แต่งเป็นของตัวเก่ามันก็เลยดูว่าเฮ้ย
อืม
หน้าเป็น แอล อี ดี
ใช่
แต่ข้างนี่
เป็นตัวเก่า
ใส่ตัวนี้มันดูฟูไงมันดูเต็มไง
มันดูใหญ่มันดูใหญ่เพราะว่าถ้าตัวใหม่มันจะไม่มีตรงครอบหม้อน้ำ
เออ ใช่มันจะอยู่แค่นี้
ใช่มันอยู่แค่นี้
อยู่แค่นี้อันนี้มันดูเต็ม
อันนี้ใช่
ท่อก็ใหม่ slip-on ไปคาร์บอนทรง
ครับ
เอส ซี นะอันนี้อะไรชิวหน้าแต่งก็มี
ครับ
บางคนหน้าคาร์บอนบางคนหลังคาร์บอนครอบ
ครับ
swing arm ครอบเฟรมนะเครื่องซ้ายขวานะไล่ไล่น็อตทองมาหมดแล้ว
คาร์บอนล้วนๆ ครับ
นะโอ้โหยันครอบสเตอร์หน้า
อืม
ก็ยังเป็นคาร์บอน
ครอบท้ายยังเป็นคาร์บอนเลย
เออ
โอ้โห
ก็ครอบถังด้วยคาร์บอน
โอ้โห
เต็มคันนี้เต็ม
เต็ม
ประกับโดมิโนด้วยพร้อมสวิตช์
ครับ
นะไม่หมื่นเจ็ดอะ
โอ้โห
คลัตช์เคิร์ดนิ่ม สภาพแบบนี้
ครับ
ดุดันเร้าใจแบบนี้วันนี้เราก็เลยเปิดราคาอยู่ที่
หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันบาทพอครับ
เฮ้ย
เอ้ย
เป็นเลขสามเลยเหรอ
จะเลขสามเหรอ
อ่ะหนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันบาท
ครับผม
เชื่อมันให้ไป
อ่ะ
นะ Z เก้าร้อย เอ บี เอส ปี สองพันสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สีดำโลโก้ทอง โอ้กูต้องตะโกนแข่งกับเสียงเพลงมึง
<laughs> มันเปิดมันเปิดซ้อม <laughs> จ้างมัน
ฮะ
มันเปิดซ้อมเปิดซ้อม
เอาล่ะ เอาว่ะ เฮ้ย
<laughs> ปล่อยปล่อยปล่อยไป
แม่งไม่รู้จักกูซะแล้วเทรลเลอร์ยังหลบให้วันนั้น นับภาษาอะไร นะก็สภาพโดยรวมถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งานรถพร้อมใช้มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนิดหน่อย
ครับ
นะ ครอบถังคาร์บอนก็มีแล้ว
ครับ
นะ ยางหลังก็สายฟ้าแล้วโซ่สเตอร์ก็ใช้ได้ พอได้เลยแหละมอนงมอน้ำสวย นะไมล์ก็อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน โล
สองหมื่นหกพันโล
เอ๊ะ เครื่องแม่งดีเครื่องแม่งดีเครื่องแม่งดีแล้วท่อเป็น
แน่นแน่นจัดเก้า
slip-on เอส ซี ด้วย
สี่
ฉะนั้นคันนี้เราก็เลยเปิดราคาอยู่ที่
อยู่ที่
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
เฮ้ยแพงไปป่ะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทพอ
หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท
และคันสุดท้ายโอ้โหคันนี้สวย
ครับ คันนี้จัดเต็ม
คันนี้สวย นะจำได้ป่ะเฟรมเขียวเป็นไง
อืม
จำได้ป่ะ สี่สี่แยกมีนบุรี
ไปมาแล้ว ไปมาแล้ว
สี่แยกมีน
ใช่ แล้วแม่ง
เรียบร้อย
แม่งเสือกไม่ชนกับอะไรชนกับเวฟด้วยฮะ
ชนกับเวฟ ไปถึงบอกเวฟปาดหน้า
เวฟดับเบิลอาร์
ไปถึงปุ๊บลงไปสโลว์มันเลย แล้ว
หัวเขาให้
พอไปถึงโรงพักแม่งแจ้งจับกู <laughs> ไอ้สัส
<laughs>
แม่งแจ้งจับกูข้อหาข้อหาอะไร
อ่ะ ทำผมทำไมครับเนี่ย
<laughs> แจ้งจับกูนะผู้กองบอกให้ออกไปเคลียร์ก่อน นะโอ้โห ไอ้กำนันนกวะเนี่ย
<laughs> อ่ะ
กำนันนกวะเนี่ย
ไม่ใช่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 
ฮะ สั่งการใครไปเล่นใครเขาวะ
ผมผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นก
อ๋อนี่ผู้ใหญ่นกเหรอ
ผู้ใหญ่นกไม่ใช่กำนันผู้ใหญ่
อืม นะ โอ้โห มึงนี่หลายเรื่องหลายราวไอ้พรุ่งนี้
ฮะ
ไอ้ที่หน้าที่หน้านัดละ
ครับ
นัดลองให้ละ เข้าไปคุยอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะจะอยู่หรือไปก็งานเนี่ยแหละ
อ่า
เดี๋ยวให้รู้กัน นะอ่ะคันนี้ก็บางคนหน้าแต่งมีแล้วนะคาร์บอนมือเบรกมือคลัตช์แต่งนะกันสะบัด
ครับ เต็มอ่ะคันนี้
Racing Boy
ครับ
นะ crash bar มีแล้ว
แคทบาร์
ครอบเครื่องก็คาร์บอนแล้วท่อ slip-on ปลาย เอส ซี
ครับ
ยางหน้าหลังก็เป็น Pirelli Rosso แล้ว
ครับ
เบาะแต่ง Redline ด้วย
quickshift อีก
โอ้มี quickshift ด้วย
อืม
ก็คือพร้อมซิ่ง
ครับ
พร้อมซิ่งเลยแหละคันนี้
ใช่
<coughs> ไมล์สองหมื่นหนึ่ง เสียงก็ดุดันเร้าใจ คันนี้เราก็เลยเปิดราคาอยู่ที่
อยู่ที่
สองแสน ห้าพันบาทครับ
อ่ะสองแสนห้าพันบาท
ครับสองแสนห้าพันบาท
ก็ ปีเดียวกัน
ปีเดียวกันแต่
แต่อันนี้ก็สภาพ
เต็มหน่อย
เต็มหน่อยสวยหน่อย
ของเต็มหมด
อันนั้นก็เดิมๆไม่ค่อยมีอะไรมีท่อใบ
ครับ
นะ ก็ถ้าท่านใดสนใจล่ะติดต่อได้ที่เบอร์
ศูนย์หกสอง แปดสามห้า สองเจ็ดสี่สอง
และท่านใดไม่สนใจก็ติดต่อไปที่เบอร์
ศูนย์หกสอง แปดสามห้า สองเจ็ดสี่สอง
อยากจะซื้อเรื่องก็ติดต่อได้ที่เบอร์
ศูนย์หกสองแปดสาม
เบอร์มันเบอร์มันเบอร์มันดิ
เบอร์เบอร์คุณนนท์ยิ้มหวานเบอร์คุณนนท์ยิ้มหวาน
นะอ่ะไปละ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
คนจนเอ้าไป
คนจนมีสิทธิ์ไหมครับคนจนมีสิทธิ์ไหมครับ
คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนละมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ
มีงานให้ทำไหมครับ